เขาจะนอนอ่ะ อ๋อทุกคน มาดูภาพนี้ครับผมนอนด้วยกันเลยครับ โอ้เราจะนอนกับพลายโอเล่แล้วครับผมทุกคนนี่ช้างนอนเป็นยังไงมาดูคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ พบกับพวกเรา YouTube Ole F C Thailand ครับ วันนี้ เป็นช่วงกลางคืนนะฮะดึกๆ ก็เป็นวันแรกครับที่ผมพาเขาเข้ามานอน ในที่ ถมใหม่นะที่ถมใหม่ก็ ที่จะทำบ้านใหม่ที่อยู่ใหม่เขานะ ส่วน ฤกษ์ ที่จะเข้าบ้าน ไป มอบมอบประกรรมนะก็หลังจาก หายตกมันแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านะ จะถึงแล้วฮะ ก็จะได้ เข้าเข้าบ้านแล้วก็รับขวัญพลายโอเล่นะฮะ ส่วนวันนี้ เราจะมานอน กับโอเล่นะฮะ เราจะนอนด้วยกันเลยนะทุกคน คือ นี่เป็นการนอนจริงๆนะฮะนอนจริงๆเลยนะคือช้างเขานอนแบบ แบบเนี้ย เราก็นอนแบบเนี้ยแบบแบบช้างนี่แหละ ง่ายๆครับทุกคน นอนแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องมี ที่นอนหมอนมุ้งไม่ต้องมีผ้าห่มผ้าห่มไม่มีไม่ต้องมีช้างไม่มีเราก็ไม่มี นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนอนผมต้องเอา อา อาหารนะฮะ อาหารให้กินก่อนกินก่อนนอนนะฮะ เดี๋ยวไปเอาก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอ้ลมลมแรงน่าดูเลย ก็จะเป็นสับปะรด นะฮะ สับปะรดแล้วก็ หญ้านะครับ หญ้าก็จะแบบเป็นหญ้าสดๆมันก็จะ อ่อนนะมันจะอ่อนจะ นุ่มจะเคี้ยวง่ายครับเขาก็จะเลือกกินหญ้าก่อน มันจะ ลมหน่อยนะฮะ ส่วน แต่ว่าเราก็จะมีแบบ แบบนี้ นะฮะ ผมก็จะ มี กระติกน้ำ แล้วก็ กล่องครับ กล่องใส่ เอ่อใส่พวก โทรศัพท์ <laughs> คือมันเป็นกล่องที่ กล่องขนมฮะ แฟนคลับส่งขนมมาให้ให้น้องๆกินนะผมก็เลยแบบ เอามาใส่ใส่โทรศัพท์ครับใส่โทรศัพท์ใส่ กุญจงกุญแจครับพวก power bank อะไรเงี้ยเวลา เราออกข้างนอก ผมเคยใส่กระเป๋าแล้ว มัน ป้องกันฝนไม่ได้ครับ <laughs> ผมก็เลยใส่กล่องครับ เพราะเวลาฝนตกมาเนี่ย ถึงตัวเราจะเปียกแต่ว่า อุปกรณ์ในการทำงาน โทรศัพท์ มันไม่เปียกครับ ส่วนช้าง เขาก็ โอเล่นะเขาก็ได้กิน อาหารก่อนนอนนะเราก็จะกินอาหารก่อนนอนเหมือนกัน แล้วก็จะมี ของกิน ผมก็แบบดึกๆผมก็กินนะครับ ขอแค่มีเวลากิน <laughs> กินเลยแม่คนนี่ มันเป็น มันเป็นแหนมนะฮะ แบบมันกินง่ายครับ แหนมมันกินง่ายนะ กินง่ายครับ เนี่ย ผมจะนอนตรงนี้นะ ถึงเช้าเลยทุกคน โอเคเราจะวางไว้ตรงนี้ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ วางง่ายๆครับ ผมก็จะนอน กับช้าง มีเม็ดพริกด้วย มอง กินไม่ได้หรอก ของโอเล่จะเป็นหญ้า โอเล่เนี่ย ถ้าเขา เวลาเขากินหญ้าเนี่ย เขากินโดน พวกสัตว์นะ กลิ่นของสัตว์อ่ะ เขาจะเขาจะไม่กินนะ เขาจะคายทิ้งเลย ต่างกันนะฮะ ต่างกันกับเจนะ เจวาดเนี่ย เขาไม่ค่อยคายอ่ะ เขาก็คายอยู่นะ แต่แบบ เขาก็แบบ ไม่เหมือนโอเล่อะ โอเล่เนี่ย แบบยาที่มันมันมีหนอนนะ เขาก็กินแบบเขาได้ เคี้ยวๆไปมันได้รสชาติอ่ะ เขาคายทิ้งเลย ช้างบางเชือกเนี่ย มันกินมันกินส้มตำด้วยนะ <laughs> กินส้มตำกินแบบ ไก่ย่างอ่ะอุ๊ย อืมลวก มาทุกคน มันเป็นแหนมอ่ะ ก็เป็นผมชอบกิน แบบ แหนม ส้มหมูส้มหมูเนี่ยส้มหมูส้มวัวแหนม แหนมหมูแหนมวัวอะไรเงี้ย กินกับข้าวก็ได้นะฮะ แล้วก็กินกับข้าว หรือว่า ผม ถ้าถ้ากินแบบ ประหยัดก็ ผมก็จะเอาไป คลุกกับกับไข่ครับ <laughs> แล้วก็ตีไข่ แล้วก็ทอดครับทอดแหนมใส่ไข่ครับอันนี้อันนี้พริกนะฮะพริก อืม ว่าคือ พริกเผ็ด อืม ผมมีมาสามห่อครับ อืม ผมผมว่าโอเล่เขายังไม่ ไม่นอนนะแบบแบบแบบไม่ใช่ว่า เอาตัวล้มตัวลงนอนนะ เขาคงจะยืนหลับนะเพราะว่าเขาแบบ เขายังแบบยังไม่ชินนะครับ ยังไม่ชินกับที่นอนใหม่อ่ะ และเขาก็แบบ โตแล้วด้วยอ่ะโตมาก แล้วก็ เขายังไม่ชินกับการที่ผมมานอนอยู่ใกล้ๆเขาอ่ะไม่เหมือนตอนเด็กอ่ะ ตอนตอนเขาอายุประมาณ เจ็ดแปดขวบเก้าขวบเนี่ย คือ ถ้าผมนอนใกล้เขาเนี่ยเขาจะเขาจะนอนเขาจะนอนเร็ว กว่าถ้าผมอยู่ห่างเขาเขาจะแบบนอนช้าไม่แบบระแวงอ่ะ เพราะว่าผมนอนอยู่กับเขาประจำ โอ้ <coughs> สำลัก <coughs> อันนี้ อันนี้เป็น เรื่องราวที่ผมอยากจะ ถ่ายให้ดูนะครับว่า เมื่อก่อนนะพูดถึงว่าเมื่อก่อน ผมอยากจะย้อน อดีตให้ ท่านผู้ชมได้รับชมว่า อดีตที่เมื่อก่อนที่ผ่านมานะ ผมก็อยู่อยู่กับโอเล่แบบนี้นะ นอนนอนด้วยกันแบบนี้ครับผม เลยว่าไม่ใช่ว่าจะนอนแบบนี้ ทุกวันทุกครั้งไปนะ แต่ว่า บ่อยมากครับ อ่าก็ ห้าสิบเกินอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะที่ที่นอนแบบนี้ครับ กลางวัน กลางวันก็นอนกับช้างเขาก็นอนนะเขาเป็นแบบช้างเด็กอ่ะ เขาก็นอนกลางวัน เราก็นอนด้วยกันกับเขา แล้วก็ เขาก็ชินกับการนอนนอนกับควานนะครับ คลิปนี้บอกได้เลยนะครับว่า จาก <laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะทุกคนนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกด subscribe ให้โอเล่ด้วยนะครับซึ่งเมื่อตอนเขาอยู่ในโหมด ที่ ดุเดือดรุนแรงนะฮะก้าวร้าว เกรี้ยวกราด เขาก็อยู่ในโหมดที่ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะครับ <laughs> เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมาก พอเขาอยู่ในโหมด ที่น่ารักแบบนี้ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากนะโอเล่นะครับ เก่งมากเลยโอเล่ เขาทำหน้าที่ของเขา ไม่บกพร่องนะครับตอนตกมันเขาก็เป็น เอ่อ ตัวร้าย พอตอน เขาปกติเขาก็เป็นพระพระเอกนี่แหละขั้นเทพเลยนะ วันนี้เราเราจะพาทุกคนมามาดู วิถีชีวิตของ ผมเนี่ยกับโอเล่เมื่อก่อนเป็นยังไง นะ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่มี โซเชียลครับ โอเคครับผมผมจะนอนแล้ว ก็ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ ทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะครับผม นอนหลับฝันดีครับผม นอน พอตื่นขึ้นมาก็จะได้สดชื่นนะครับ จะได้ รับ รับทรัพย์นะครับ จะได้ มี เรื่องราวดีๆเข้ามานะครับผมมี กิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆรับ ทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตขอให้แฟนคลับทุกท่าน นอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ มีเงินมีทองนะครับผมร่ำรวยนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด subscribe ครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Ole Fc Thailand นะครับ ดูสิ น่ารักมากเลยอ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะลูกสวัสดีครับ <laughs> เนี่ยน่ารักความน่ารักกลับมาแล้ว เอาเราจะไหว้ท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมสามครั้งครับผมครั้งที่สองครับผมพร้อมกันสวัสดีครับ อ่าครั้งที่สามพร้อมกันครับผมครั้งที่สามครับสวัสดีครับ ลาท่านผู้ชมเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นอนตรงนี้แหละ ผมนอนแล้ว เดี๋ยวเอานี้คลุม ขอบคุณผู้สนับสนุน ผ้า ปิดจมูกด้วยนะฮะ ของแม่เพ็ญประภานะครับขอบคุณแม่เพ็ญประภานะครับสนับสนุน หลายอย่างเลยนะครับผม เขาจะนอนอ่ะ อ๋อทุกคน มาดูภาพนี้ครับผมนอนด้วยกันเลยครับ โอ้เราจะนอนกับพลายโอเล่แล้วครับผมทุกคนนี่ช้างนอนไปยังไงมาดูคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกด subscribe ความน่ารักของเขาด้วยนะครับอืมหลับละผมนอนต่อละ อู้ เจ้าตุ๊ดเสียงดังเถอะ ดูท่านอนยังน่ารักเลยทุกคน ท่านอนดูท่านอนยังน่ารักเลยน่ารักมากเลย โอ้เขายังไม่เขายังไม่เออเพลงตัวลงนะ เขาตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อน นอนครับ โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเลยครับผม